ต่างๆเข้าบ้านผีสิงกับพี่จิวเป็นไงบ้าง ตลกมาก คือเจเจอ่ะ คือตลกมากตอนแรก ตอนแรกเขาหนูก็จะไม่เข้า เพราะว่ามันเสียตังค์ปะ คือเหมือนมันจะเสียตังค์นะ แล้วเหมือนพี่ที่เขาเป็น เอ็ม ซี ว่าเขาพูดเขาเขาเรียกหนูกับพี่จิวว่าเฮ้ยน้องคนสวยมาเข้าไหมเข้าฟรีนะ ลงทะเบียนเข้าฟรีเออแพ้ของฟรี หนูพูดตรงๆเลยหนูแพ้ของฟรี <laughs> หนูก็เลยชวนพี่จิวเข้ากันไหมเข้ากันไหมแล้วพี่จิวก็บอกได้เลย ถ้าทุกคนอยากเข้าแบบพี่จิวส่ง แล้วก็เลยเข้าไป ตลกอ่ะ คือในนั้นน่ากลัวมาก หนูไม่เห็นอะไรเลย หนูพูดตรงๆสารภาพเลย หนูไม่เห็นอะไรเลย หนูเดินก้มหน้าแล้วก็ปิดหู แล้วก็เดินจนออกมา แล้ว แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วแบบว่า คือสิ่งเดียวที่หนูได้ยินในนั้นนะ คือพี่จิวพูดว่า พี่พี่อย่าหลอกหนูอย่าหลอกหนูหนูเคยมาแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยพี่ หนูได้ยินอยู่แค่นี้อะ แล้วก็ แล้วก็อ๋อ แล้วก็มีฉากหนึ่งที่เข้ากับพี่จิวใช่ปะแล้วก็มีเสียงพี่จิวตะโกนว่า เฮ้ยพี่อย่าตีมันเจ็บจริง แล้วออกมาเพิ่งรู้พี่จิวบอกว่า คือเขาว่าเอาไม้มาฟาดหลังพี่แล้วพี่เจ็บมาก อ๋อคือพี่จิวโดนฟาดหนูก็ว่าพี่จิวโวยวายอะไรขนาดนั้น ตลกอะ คือหนูกลัวมาก แล้วแบบว่าหนูจะไม่เข้าบ้านผีสิงอีกแล้วอะตลอดชีวิตนี้หนูขอไม่เข้าแล้วหนูกลัว หนูกลัวจริงๆอะมันน่ากลัวมากเลยอะพอแล้วบ้านผีสิงรอบสุดท้ายในชีวิต หนูพอแล้ว <laughs> ได้ยินว่า อะไรนะ ได้ยินว่าเสียงผีมารีบวิ่งกลับออกมา อ๋อ แล้วเหตุผลที่เข้าเพราะอะไรรู้ไหม คือหนูลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ปะ แล้ว แล้วตอนแรกอ่ะไม่ได้เข้าเพราะว่าเจอผีหน้าประตูแล้วเขามาแบบเขายืนอย่างเงี้ยเขายืนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย น่ากลัวมาก แล้วแบบว่าหนูก็เลยตกใจหนูก็วิ่งออกมาใช่ปะ แล้วมันมีแม่ลูกที่ยืนอยู่ข้างหน้าหนูคือต่อคิวก่อนน้องแบบน้องตัวเล็กมาก น้องน่าจะแบบเด็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขามากับแม่ใช่ไหม แม่หนึ่งลูกสอง แล้วพี่จิวก็เลยบอกว่าพี่งั้นหนูขอไปด้วยได้ไหมคะเกาะเกาะกันไปได้ไหม จะได้ไม่จะได้เข้าไปกันหลายๆคน <laughs> สองคนมันกลัว แล้วหนูก็เลยไปจับมือแม่น้องเขา ตลกมากอะแล้วลูกเขาอะแล้วลูกเขาคือแบบหามือแม่ไม่เจอเพราะหนูจับมือแม่เขาไปแล้วหนูกลัวหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่พี่ขอโทษนะน้อง พี่ขอโทษ แต่ว่าพี่ก็ดูแลน้องนะคะหมายถึงว่าก็ดูแลเด็กนะแบบว่าก็ให้เด็กมันอยู่ตรงกลางไงแน่ ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่รู้เรื่องตอนนั้นพี่ก็หลับตาเดินเหมือนกันฝากสารถึงน้องนะคะ น้องน่ารักมาก